กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ประกันตนมาตรา 33 และมาต่อ 39 ด้วยนะครับ และก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่มีประกันสังคมมาตรา 33 นะครับ คุณได้เกาะคุ้มกันอย่างดีเลยนะครับ มีอะไรเกิดขึ้น ผมจึงพูดเช่นนี้ วันนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่า สูตรบำนาญชราภาพนะครับ ตอนนี้มีการทำประชาพิจารณ์ก็ตั้งแต่เปิดมาก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนะครับ มาสิ้นสุดที่วันที่ 17 ตุลาคมนะครับ การทำประชาพิจารณ์นะครับ ก็มีการสลับกันมาเรื่อยๆนะครับนะเขียวแดงเขียวแดงเขียวแดงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งประมาณวันที่ 11 หรือ 12 โดยประมาณนะครับ เหมือนจะมีกลุ่มคนไม่หวังดีนะครับนะใช้บอทนะครับในการยิงทำให้สถิติที่ไม่ชอบสูตรนี้ก็คือสูตรแคร์นะครับพุ่งกระโฉดขึ้นไปเลยนะครับนะแดงเถือกเลย และเป็นช่วงเวลากลางคืนด้วย แต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับนะด้วยพลังมวลชน อันมหาศาลนะครับ ที่เห็นคุณงามความดี เห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นดีๆ ในอนาคตในสูตรแคร์ในครั้งนี้ ร่วมกันทำประชาพิจารณ์ให้ผ่าน ตอนนี้ผ่านแล้วนะครับ ก็เอาเข้าอนุกรรมการรอการพิจารณาเห็นชอบอีกครั้งหนึ่ง แต่คำว่าพิจารณาเห็นชอบเนี่ยก็คือไม่ใช่ว่าจะขัดขวางได้ในชั้นอนุกรรมการนะครับ คือมันจบตอนที่ประชาพิจารณ์นี่แหละ เพียงแต่ว่าเอาเข้าคณะอนุกรรมการเนี่ยเพื่อนะครับจะได้กำหนดวันว่าจะเริ่มวันไหนและจะมีแนวทางลักษณะแบบใดนะครับ ก็ต้องมีการปรึกษาหารือกันนะครับ แล้วก็จะออกมาเป็นสูตรแคร์เต็ม 100% เนี่ยก็ประมาณถ้าคาดการไม่ผิดก็คือ 1 มกราคม 2569 นะครับ ก็ถือว่าขอแสดงความดีใจเนาะไม่ใช่เสียใจนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับคนที่ไปทำ IO นะครับ แล้วก็ทำบอทยิงขึ้นนะ แดงเถือกเลยเนี่ยคุณผมเสียใจกับคุณอย่างมากเลยนะครับ คุณทำไม่สำเร็จนะครับนะอันนี้ผมบอกเลยนะ ผมเยาะเย้ยนะครับผมเยาะเย้ยเต็มๆเลยนะไม่ได้ดราม่านะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่ผ่านนะครับสำหรับท่านที่รับเงินบำนาญชราภาพอยู่แล้ว ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างมากนะครับ ที่รับอยู่แล้ว ไม่มีท่านใดได้น้อยลงสักคนนะครับ 500,000 กว่าราย นะ 500,000 กว่าคนเนี่ยครับ มีแต่จะได้เพิ่ม นะครับได้เพิ่ม นะครับ ในส่วนของคนที่จะเกษียณทีนี้ จบแล้วเนาะคนที่รับอยู่แล้วได้เพิ่มแน่นอนสมมุติแล้วสรุปให้คร่าวๆพอเป็นกำลังใจให้ท่าน ถ้าได้อยู่ประมาณ 1,600 บาท ท่านก็อาจจะได้อยู่ ประมาณ 4,800 4,500 ถึง 4,800 หรือ 5,000 แล้วแต่ว่าส่งประกันสังคมมาตรา 33 และ 39 มายาวนานขนาดไหนครับ นี่คือสูตรแคร์สูตรใหม่ คนที่ได้รับอยู่ 1,200 1,300 ก็อาจจะได้อยู่ 3,000 กว่าก็เตรียมเฮนะครับประมาณต้นปี 69 นะจะเป็นวันที่ 1 มกราคมหรือไม่ ก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องของผมไว้ผมจะรีบนำมาอัปเดตแบบนี้นะครับเรื่อยๆเลยนะครับ ทีนี้เราไปดูในส่วนของคนที่กำลังจะ เกษียณอายุ สำหรับคนที่กำลังจะเกษียณอายุ ท่านจะได้รับ ถ้าเกษียณตอนปี 69 ท่านจะได้รับเต็ม 100% ในการชดเชยให้ นะครับนั่นหมายความว่า คุณจะได้มากกว่าสูตรเดิม นะ เกษียณตอนปี 70 ท่านจะได้ชดเชย 80% เกษียณปี 71 ท่านจะได้ชดเชย 60% เกษียณปี 72 ท่านจะได้ชดเชย 40% เกษียณปีพ.ศ. 2573 ท่านจะได้ชดเชย 20% ครับ นั่นหมายความว่าเป็นจุดคุ้มทุนของท่านแล้วที่ท่านได้ส่งประกันสังคมมานะครับ ที่เหลือก็คือ เป็นเงินที่จะเข้ากระเป๋าคุณโดยเป็นกำไร นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย น่าจะได้กำไรตั้งแต่ส่งมาครบ5ปีแล้วแหละ ลองไปไล่ดูดีๆนะถ้าไม่เชื่อผมนะครับมีกำไรแน่นอนครับ5ปีเท่ากับ60เดือนเลยนะครับจุดคุ้มทุนนะอยู่ที่ประมาณ 30-40 เดือนนะครับ หลังจากนั้นไปเป็นกำไรล้วนๆนะครับ ประกันสังคมก็จะจ่ายเงินบำนาญชราภาพให้คุณจนกว่าคุณจะสิ้นลมหายใจ ไม่มีจำกัดเพดานนะครับไม่ใช่99ปีอย่างที่ข่าวออกนะ คุณอายุ109ปีเขาก็จ่ายครับ อันนี้เรื่องจริงจากประกันสังคม นะครับ อันนี้คือในกลุ่มของคนที่กำลังจะเกษียณอายุจะได้รับชดเชยถามว่าเอ๊ะ ถ้ามันได้มากกว่าเดิมแล้วทำไมต้องมีการชดเชยล่ะ ดร.สัจรัมนะครับ อาจารย์ดร.สัทธรัม ทีมงานประกันสังคมก้าวหน้า นะครับ ก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนว่าการที่ชดเชยนะมันเป็นกฎสากลอยู่แล้ว การที่มีช่วงเปลี่ยนผ่าน 5 ปีเนี่ย มันเป็นกฎสากล เป็นหลักยุทธศาสตร์ นะครับ ดีแล้วที่มีการรองรับในการชดเชย ในกรณีชดเชยนะครับก็คือ เมื่อท่าน ได้ไม่ถึงเกณฑ์ตามสูตร ที่สมควรจะได้เขาก็จัดชดเชยให้ นะครับ หมายถึงสูตรเดิมคุณอาจจะได้เท่านี้แต่สูตรใหม่มาคุณอาจได้ไม่ถึงอย่างเงี้ยเขาก็จัดชดเชยให้ ก็จนถึงอะครับ จนระยะเวลา5ปีเปลี่ยนผ่าน นะอันนี้ก็คือเป็นการการันตี นะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้ใกล้จะเกษียณอายุ ไอ้ตัวสูตรใหม่เนี่ยสูตรแค่เนี่ย มันก็เป็นเกราะป้องกันคุณไง ว่าคุณน่ะ จะมาต่อมาตรา39ตอนไหน สมมติตอนนี้คุณอายุ35อายุ40อายุ45ก็แล้วแต่ นะครับไอ้สูตรใหม่เนี่ย มันก็จะ มาช่วยประคับประคอง นะครับมาช่วยเป็นเกราะคุ้มกันสำหรับคนที่ถูกเลิกจ้าง ก่อนอายุ55ปีหรือลาออกหรือเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่ในชีวิต ไม่สามารถทำงานถึงอายุ55ปีได้ คุณจำเป็นจะต้องทำประกันสังคมมาตรา39สำหรับคนที่มองเห็นค่าประกันสังคมมาตรา39ทำไมผมจึงบอกว่าสำหรับคนที่มองเห็นค่า เพราะสิทธิ์บัตรทองกับประกันสังคมมาตรา39มันคนละอย่างกันครับ คนละกองทุน นะครับ กองทุนประกันสังคมเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย 2 จุดล้านล้าน งบนะครับส่วนบัตร30 บาทรักษาทุกโรค สามารถรักษาได้เฉพาะ พยาบาลรักษาพยาบาลเจ็บไข้ได้ป่วยนู่นนี่นั่น ไม่มีเงินชดเชยให้เหมือนกับประกันสังคม ส่วนประกันสังคมมาตรา33ได้แบบไหน มาตรา39ก็ได้แบบนั้นเหมือนกันเกือบหมดครับยกเว้นข้อเดียวเท่านั้นที่มาตรา39ไม่ได้ก็คือคนว่างงานครับ เพราะคุณไม่ได้ทำงานไงจะได้คนว่างงานก็เป็นไปไม่ได้ นะครับนอกนั้นได้เหมือนมาตรา33ทั้งหมด เสียชีวิตไปคุณก็อย่างน้อยก็ไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินคุณมีประกันสังคมแล้ว 50,000 บาทพร้อมที่จะ สนับสนุน คุณเจ็บไข้ได้ป่วยผ่าโรคตับโรคไตโรคนิ่วผ่าเส้นเลือดในสมอง นะ ที่ผมเป็นอยู่เส้นเลือดในสมองตีบตอนนี้ผมก็กลับมาดีแล้ว นะครับ ก็ใช้สิทธิ์ประกันสังคมทั้งนั้น นะครับใครที่ไปรับยาอยู่ตลอดนะเป็นโรคเบาหวานเป็นอะไรความดัน ล้วนแต่ใช้สิทธิ์ของประกันสังคมถามว่าบาท30 บาทใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้ครับแต่ มาตรา39มันคุ้มครองอะไรอีกครับ ถ้าเกิดว่า คุณยังหนุ่มยังแน่นนะยังสามารถ เอางี้เอาตรงๆยังสามารถทำลูกได้อะ ในเมื่อคุณมีลูก แต่ภรรยาของคุณไม่มีทะเบียนสมรสกับคุณไม่ได้จดทะเบียนสมรสไม่มีประกันสังคม แต่คุณมีประกันสังคมครับมันคุ้มครองไปถึงภรรยาของคุณด้วยเพียงแต่คุณจะต้องไปจดรับรองบุตร ไปจดทะเบียนไปขอขึ้นทะเบียนอันนี้ก็ไปดูที่เงื่อนไขของประกันสังคมแต่ทำได้ครับ นะแต่ถ้าทั้งตัวแม่ตัว สามีภรรยามีประกันสังคมเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามีเฉพาะผัวเมียก็มีสิทธิ์ครับ และยังได้ค่าเลี้ยงดูบุตรอีกตั้ง3 คน และได้ค่าคลอดบุตรอีก นี่คือข้อดีของประกันสังคมแต่เพียงแต่ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ นะไอ้พวกคณะกรรมการต้องขอใช้คำว่าไอ้พวกคณะกรรมการที่ นอกรีตนะครับขอใช้คำนี้นะบางท่านนะครับบางคนนะบางกลุ่ม เอาเงินไปใช้สุรุ่ยสุร่ายเอาไปใช้ ส่วนตัวบ้างบางคนนะครับเอาไปใช้แบบไม่สมเหตุสมผล นะครับ หรือมี บางครั้งนะครับก็มีการเอาเงินของผู้ประกันตนไปทำโดยไม่ได้ทำประชาพิจารณ์แบบนี้เลยว่ายกตัวอย่างเช่นคุณเอาไปทำปฏิทินคุณถามประชาชนไหม คุณเอาไปซื้อตึกสกายไนน์จากราคา 4,000 สมควรที่จะเป็น 3,000 กว่าเนี่ย นะครับ คุณไม่ซื้ออะไรตั้ง 7,000 ล้านน่ะ จากราคา 3,000 กว่าล้านน่ะคุณรีโนเวทตึกไปมันเท่าไหร่เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้ มันคือความ สมดุลหรือว่าความที่เรามีกองทุนที่เอาไว้ช่วยเหลือเราหลายๆด้าน นะครับแถมเรายังได้เงินบำเหน็จด้วยถ้าเราส่งไม่ครบ180 เดือน นะครับหรือไม่ครบ15 ปีได้เป็นก้อนเลยเอาไปลงทุนลงอะไรก็ได้เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราส่งครบ180 เดือนเราก็ได้เงินบำนาญ นะครับเป็นการการันตีว่าเราจะต้องมีเงินทุกเดือนเข้าบัญชีของเรา นะบัญชีธนาคารนะผมขอบอกเลยมีทั้งหมด9ธนาคารนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นไทยพาณิชย์กรุงไทยกรุงศรีกรุงเทพกสิกรอย่างเงี้ย นะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์TTB TMB เหรอครับกับธนชาติเขาอันเดียวกันเนาะ ธนาคารอะไรอีก ขออภัยนะครับไล่ไม่หมดแต่ยกเว้น2ธนาคารนะที่ทางเงินบำนาญชราภาพเนี่ยไม่ได้รับ นะครับหรือเงินบำเหน็จก็คือ ธนาคารออมสินและธนาคารธกส.อันเนี้ยจากที่ผมไปสอบถามประกันสังคมมา2ธนาคารนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับในส่วนของรับเงินบำนาญชราภาพหรือบำเหน็จ นะครับแม้กระทั่งคนว่างงานนะ ก็ผมลองไปยื่นแล้วช่วงที่ผมตกงานธกส.กับออมสินก็ไม่ได้นะครับนอกนั้นได้หมดทุกธนาคารเลยนะ9ธนาคาร นะครับเห็นไหมมันก็แตกต่างกันออกไปสรุปแล้วสูตรแคร์ครั้งนี้ผ่านขอปรบมือ ให้กับคนที่ เห็นว่าสูตรแคร์นี้ มีพลังและมีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทั้ง 500,000 คนหรือ 800,000 คนนะครับ นะมีข่าวสารอัปเดตผ่านอนุกรรมการเสร็จแล้วยังไงผมจะรีบนำมาเสนอให้เลยอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องของผมไว้นะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ